น้องครับไปเขาหลักพักที่ไหนดีเอ่ยต้องฟาร์มการีรีสอร์ทที่พักดีบรรยากาศดีบริการดีแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายเอมสุดทยสุด้ายสับ๊ายบายให้ดีให้กค่แล้วกันใหม่ีต้อรับ้า

Listen to the music of the moment. People dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be. จะถามว่าไปเขาหลักพักที่ไหนดีครับต้องฟังกันเลยรีสอร์ทนะน้องครับจะถามว่ามาเขาหลักพักที่ไหนดีครับต้องฟังกันเลยรีสอร์ทนะเป็นหน้าหาดด้วยค่ะบริการดีห้องพักสวยมาเขาหลักพักที่ไหนดีครับ ท <BS> ี่ครับจากอานางจะไปเขาหลากไปพักที่ไหนดีครับตามเกล,ลีรีสอรค่ะเยี่ยมมากมค่ะขอบคุณครับที่ครับจากอานางจะไปเขาหลากไปพักที่ไหนดีครับพี่ต้องปามเกลียรีีสอร์ที่คจะพลาได้ยังไงที่นั่งสวยมากค่ะขอบคุณครับ no more no more it cannot wait